นบีเปลี่ยนแปลงซอฮาบะห์ก่อนที่จะเตาบัตพี่น้องคิดว่าคนหนึ่งคิดจะกลับตัวยากไหม คนคนหนึ่งคิดจะเดินไปมัสยิดยากไหมวันนี้ถ้าย้ายภูเขาง่ายกว่าการทำให้คนเตาบัตพี่น้องขุดภูเขาวันละนิดวันหนึ่งก็สำเร็จอินชาอัลลอฮ์แต่การที่คนคนหนึ่งจะลุกมาละหมาดได้ยากมากวัยรุ่นคนหนึ่งจะทิ้งยาเสพติดได้ยากมากสตรีคนหนึ่งจะเลิกใส่สายเดี่ยวมาใส่ฮิญาบยากมากเพราะอะไรครับเพราะการเตาบัตมันมาไม่ได้ด้วยการบังคับต่อให้ใครบังคับเราก็ไม่กลัววัยรุ่นแท้ต้องไม่กลัวใครไม่ใช่มึงจะไปเปลี่ยนเพราะกลัวคนทุเรศแบบนั้นถ้าไม่ใส่ฮิญาบใส่เดี๋ยวกลัวเขาด่ามึงอย่าทำถ้ามึงจะทำต้องเปลี่ยนเพื่ออัลลอฮ์บอกการคนหนึ่งยากมากในการกลับตัวทำไมอะครับนี่เรื่องของหัวใจ นี่เรื่องของหัวใจเพราะอะไรนบีจึงเริ่มกับซอฮาบะห์ก่อนจะกลับตัวฉุดหัวใจให้กลับมามีอีมานที่เพิ่มพูน เพราะอะไรครับเมื่ออีมานเราอ่อนแอเราจะหมดแรงในการกลับหาพระองค์เหมือนนกตัวหนึ่งบินออกจากรังพี่น้องที่รัก กุลลุเมาลูดยูลดุอะลัลฟิตรเด็กทั้งหมดเกิดในฟิตรบริสุทธิ์ครั้งแรกเราเกิดมาอยู่ในรังแต่เมื่อปีกแข็งเมื่อไรเราจะบินออกจากรังไปเรื่อยๆถ้าวันหนึ่งแรงเรายังมีเรากลับมาได้ครับแต่วันหนึ่งที่แรงหมดอีมานถดถอยเราจึงจอดพักระหว่างทางที่ไหนก็ได้ดังนั้นวันนี้พี่น้องที่รักสิ่งแรกอินชาอัลลอฮ์เอาหัวใจกลับมาหาอัลลอฮ์ให้ได้ ยังไงอะพี่น้องจงเชื่อมั่นเรารักอัลลอฮ์แต่เราไม่ได้สัมผัสเลยว่าเราไม่ได้คิดเลยว่าอัลลอฮ์รักเราขนาดไหนนี่คือจุดเริ่มเพราะเราไม่รู้พี่น้องที่รักว่าอัลลอฮ์รักบ่าวขนาดไหนพี่น้องจำหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม่คนหนึ่งฆ่าลูกไม่ได้แม่คนหนึ่งเอาลูกโยนในไฟไม่ได้อัลลอฮ์อัรฮะมุบิอิบาดิ มินฮาซิฮิบิวะลาดิฮะอัลลอฮ์เมตตาต่อบ่าวยิ่งกว่าแม่ที่เมตตาต่อลูกเพราะอะไรพี่น้องที่รักถามตัวเราวันนี้ครับพี่น้องสัมผัสถึงเนียมัตความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้ไหม ท่านนบีบอกว่าญะอัลลอฮ์มิอะตะเราะห์มะญะอัลลอฮุรเราะห์มะมิอะตะจุซอัลลอฮ์สร้างความเมตตามาทั้งหมด100เราะห์มะยาอัลลอฮ์100เราะห์มะที่อัลลอฮ์สร้าง ฟะอัมซักอินดะฮุติสวะตันติสอะตันวะติสอีนะจุซ99ความเมตตาอัลลอฮ์เก็บที่พระองค์ดุนยาวันนี้อัลลอฮ์ใส่แค่หนึ่งเราะห์มะเท่านั้นแสดงว่าความเมตตาที่อัลลอฮ์รอเรา99ความเมตตาอัลลอฮ์รอเราอยู่แล้วมีปัญหาอะไรที่เรากลับมาหาอัลลอฮ์ไม่ได้ ใครจะรักเราขนาดนี้พี่น้องเราะห์มัตเดียวที่อยู่ในโลกทั้งหมดแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ฆ่าลูกตัวเองสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งเดินไปพี่น้องที่รักลูกเล็กอยู่ตรงหน้ามันยกเท้ามันหนีไม่มีปัญญาไม่มีสติไม่มีจิตสำนึกแต่ได้แค่เราะห์มัตเดียวในโลกใบนี้เฉลี่ยแบ่งกันหมด แม่ที่ไม่มีปัญญายังคิดได้และเมตตาในการไม่ฆ่าลูก แล้วอัลลอฮ์กับเราขนาดไหนพี่น้องที่รัก